ก็ในโอกาสปีใหม่ไทยนะคะเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในนามของมูลนิธิปอเต็กตึงก็ขอ ถือโอกาส อำนวยพรปีใหม่ให้ ผู้ที่ร่วมงานกับมูลนิธิ คณะอาสาสมัครที่ช่วยทำงานเพื่อสังคมร่วมกับมูลนิธิรวมทั้งองค์กร ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทุกท่านที่มีจิตกุศลร่วมงานอันเป็นสาธารณกุศลนี้ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและ หลวงปู่ไต่ฮงกงที่ทุกๆท่านนับถือได้ประทานพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคะไปเยี่ยมญาติมิตรอวยพรญาติผู้ใหญ่ก็ได้พบปะมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ปลอดภัยแข็งแรงทุกท่านค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงของการเตือนภัยค่ะและตอนนี้นะคะหนูนายืนอยู่กับกู้ภัยสว่างพรกุศลธรรมสถานนะคะจังหวัดระยองคุณพี่จุมพลพูนนินค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะเราแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าเรายืนอยู่ที่ตรงจุดไหนเอ่ย
อ่าตอนนี้นะครับที่เรายืนอยู่เนี่ยโดยทั่วไปชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าโค้งกรอกยายชานะครับบริเวณนี้จะเป็นช่วงโค้งแล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับมีทางแยก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายซึ่งมันจะเป็นทางโค้งเหมือนกับวิ่งทางตรง
ก็คือถือว่าเป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งของเอ่อ
ครับ ของจังหวัดเลยครับ
ของจังหวัดเลยนะคะ
ครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางหลักที่จะใช้ระหว่างจันทบุรีตราด
ค่ะ
ด้วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มโรงงานที่ใช้ร่วมกันเยอะมากเนี่ยสังเกตจะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยฮะรถเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีการออกจากซอยมาร่วมกันนะฮะมันจะทำให้มี
ค่ะ ค่ะ อืม
การสัญจรที่คับคั่งช่วงช่วงเวลา
ค่ะ แล้วอ่าฮะและสำหรับการสูญเสียที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ รายล่าสุดนะครับก็คือ หลังเที่ยงคืน นะครับก็มีรถเก๋งขับเข้ามาเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งก็เข้าโค้งมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ทราบว่าช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแอลกอฮอล์ซะส่วนใหญ่
อื
ก็เข้าโค้งมาก็ทำให้หลุดโค้งไปฟาดกับ
ม
ต้นยางด้านหลัง
เพราะถ้ามืดถ้ามืดนี่จะมองไม่เห็น
นะครับ ใช่ต้นยางด้านหลังแล้วก็กระเด็นออกมากลางถนนแล้วก็กระเด็นออกมาจากในรถมานอนอยู่กลางถนนเสียชีวิต
อือหือ
นะครับ ก็รายล่าสุดเมื่อไม่เท่าไหร่นี่เอง
ค่ะ
ครับ
และจากที่เห็นในในในส่วนของภาพเนี่ยมันจะมีเสาไฟฟ้าเอ็นอยู่ อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียว
ช่วงนี้คือ
เหลืออยู่หนึ่งต้น
ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าหรือว่ากาดกันถนนที่ที่ทางแขวงมาซ่อมไปนะครับส่วนใหญ่จะซ่อมไม่ทันเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ อือฮึ
ทำให้กาดกับต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะเสียหายทุกครั้งก่อนเข้าโค้งมาก็จะมีเสาหลักกิโลพวกนี้นะฮะก็เหมือนกันโดน อุบัติเหตุขึ้นไปชนหมดเลย นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุในตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับเนื่องจากว่าอาจจะมีที่สภาพของถนนที่มันเป็นโค้งที่วิ่งมาแล้วเหมือนกับเป็นทางตรงแล้วก็
อืม
คนที่ไม่ชำนาญพื้นที่ก็พอเข้าโค้งมาไปเจอต้นไม้ก็หักหลบพอหักหลบก็ขึ้นเกาะกลางนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ แล้วก็อีกทางเบี่ยงหนึ่งเนี่ยตรงช่วงที่ป้อมอยู่เนี่ยจะมีรถที่เขาหักโค้งเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรทางกลับรถใช่ไหมคะ
จะเป็นทางออกจากในหมู่บ้าน
ตรงหน้าป้อม อ๋อค่ะ
ซึ่งเส้นนี้จะลงไปเชื่อมกับเส้นชายทะเลซึ่งรถที่วิ่งจากชายทะเลมาก็จะมาขึ้นเส้นนี้กันหมดเพราะมันเป็นทางสุดท้ายที่ต้องขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะครับก็ทำให้รถเนี่ยจะบีบขึ้นมาจากจากในซอย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็พอออกจากซอยปุ๊บก็จะตีขึ้นขวาเพื่อที่จะข้ามยูเทิร์นมายูเทิร์นเกาะกลางซึ่งเลยไปอีกนิดนึงจะเป็นเกาะกลางเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้รถที่ข้ามมากับเส้นเส้นวิ่งทางตรงเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้มาบีบกันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ขึ้นเกาะกลางแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
ได้ซึ่งทางตรงที่เขามาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นทางกลับรถอยู่
ใช่
อ่า
ครับ
ก็เลยต้องหลีกเลี่ยง
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เข้าโค้งนี่มาต้องต้องใช้ความระมัดระวังคือเบาซะก่อนเพราะว่าข้างหน้าคุณจะมองไม่เห็นในโค้งเนี่ยว่ามีรถออกมากองไว้หรือยัง
ค่ะ อันนี้ก็คืออยากเตือนคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะฮะ
ก็คือให้ระมัดระวัง
อันนี้ ใช่ส่วนหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังก่อนเข้าโค้ง
อือฮึ
นะครับ อ่า
ค่ะ ระมัดระวังก่อนเข้าโค้งนิดนึง
รับแจ้งอาสาวติใกล้เคียง
ก็ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ
เดินทางต่อหน้าตรวจสอบเหตุวอที่สิบเป็นรับแจ้งเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บเป็น
ระมัดระวังเส้นทาง
จากจุดว่าแจ้งถึงอาสาสมัครกู้ภัยและผู้ภัยจุดห้าวสี่ใกล้เคียงในภาคซอยห้าตรวจสอบเหตุวอที่สิบเป็นรับแจ้งมีผู้บาดเจ็บ
ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นค่ะตอนนี้มีเหตุค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งสาม
ตอนนี้เราไม่ทราบว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างที่เราสัมภาษณ์พี่จุมพลอยู่นะคะ
ทราบทราบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวลูกตายวอยสุดสักครู่เดี๋ยวสองศูนย์สองวยี่สิบห้าช่วงนี้อยู่กับพี่หนูนานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอุบัติเหตุที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้าง
เกิดอะไรขึ้นคะพี่เดี๋ยวเกิดอะไร
ตอนนี้ช่วงนี้มีมีอุบัติเหตุในเนินผ้าซอยห้ารับแจ้งมีผู้บาดเจ็บสามรายนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้มีเหตุด่วนนะคะเดี๋ยวเราต้องไปในที่เกิดเหตุกับพี่ชุมพลค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามหนูนาไปดูกันนะคะไปค่ะพี่
อ่ะไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นี่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์และก็รถพ่วงข้างนะคะได้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บในขณะนี้ค่ะเป็นผู้หญิง ขาฉีกขาดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์กันค่ะ และตอนนี้เป็นการส่งผู้ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลค่ะ
แต่ตอนนี้มีเหตุ ก็วาสีตามปกติเขาก็ไปเรื่อยเลย
ค่ะและนี่เป็นรถพ่วงข้างคู่กรณีนะคะที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ ด้านหน้าได้รับความเสียหายนะคะ เรารอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะจากอุบัติเหตุตรงเมื่อกี้นี้เขาเจ็บเยอะไหมคะ
จากการประเมินเบื้องต้นนะครับขาขาด้านขวานะครับผิดรูป สองท่อนนะครับแล้วก็เป็นแผลลึกเจาะลงไปในเนื้อนะครับเป็นแผลฉีกขาดแล้วก็ทำการห้ามเลือดแล้วก็ดามไปพอดีผู้บาดเจ็บมีประกันของ เอ เอ ก็ดำเนินการส่งรพ.กรุงเทพตามความประสงค์ของผู้บาดเจ็บนะครับทั้งหมดบาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะครับบาดเจ็บชายสองรายมีเจ็บข้อมือหนึ่งรายแล้วก็อีกหนึ่งรายก็แผลฉีกขาดบริเวณนิ้วโป้งเท้านะครับ
ค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากอะไรอะคะ
เกิดจากช่วงโค้งนะครับผู้ขับขี่มาด้วยความเร็วคือสามล้อเนี่ยมาด้วยความเร็วแล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะบังคับลูกพ่วงให้ให้เข้าโค้งได้ก็เลยข้ามเลนมาแล้วก็มาชนกับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งสวนทางมาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะมันเป็นช่วงโค้งหักศอกพอดี
ได้ค่ะบ่อยครั้งไหมคะเส้นทางตรงนี้
ครับ โค้งนี้ก็บ่อยครับแล้วก็จะเป็นคือข้ามเลนกัน
อ๋อ
ข้ามเลนมาชนกันเนื่องจากว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะกินเลนบางฝั่งตรงข้าม
อันนี้เรายืนอยู่ที่จุดไหนคะพี่ของจังหวัดระยอง
ตอนนี้ใช่ไหมครับเป็น เนินพระซอยห้าที่จะมาตัดเส้น เส้นเส้นชายทะเลที่ที่วิ่งไปบ้านญี่ปุ่นได้ครับ เขาเรียกว่าเส้นชายทะเล
เพราะที่มาเมื่อกี้เป็นหาดสุชาดา
ถูกต้องครับมันจะไปตัดกับเส้นหาดสุชาดาข้างล่างครับ
อ๋อค่ะก็คุณผู้ชมต้องระมัดระวังเส้นทางตรงนี้ด้วย
ซึ่งจะไม่ไกล ใช่ครับโค้งนี้ประจำ
ค่ะเป็นเส้นทางเล็กๆค่ะแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์สัญจรไปมามากมายเลย
ใช่ครับเพราะว่าจากการที่ขึ้นจากชายทะเลมาก็จะวิ่งเส้นนี้กันเพราะว่ามันจะไปรวมกับถนนสุขุมวิทด้านบนแล้วก็จะไปลิงก์กับ ทางมาบตาพุธได้มันก็เลยกลายเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะใช้กันเยอะนิดนึงนะครับครับผม
ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมระมัดระวังเส้นทางตรงนี้ด้วยค่ะ
พอผับเลิกเนี่ยจะเริ่ม เริ่มหลุด ฮะ
ด้านหน้าได้รับความเสียหายนะคะ จุดเสี่ยงจุดอันตรายโค้งจุดกรอกเยชานะคะแล้วก็ที่นี่จุดของ
ตรงนี้จะเป็นโค้งถนนเส้นเนินพระซอยห้าซึ่งจะมาตัดกับหาดสุชาดาซึ่งก็เป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะว่ามันจะเป็นโค้งตัว
ค่ะ
เอส หักศอก
ค่ะเป็นเป็นเหตุด่วนค่ะที่พี่จุมพลพาเรามาชมกันที่จุดตรงนี้นะคะหนูนาชยดาพันบัวแล้วก็พี่จุมพลขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ